เริ่มต้นวันนี้ที่ภารกิจบินตรวจราชการที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดสงขลาและปัตตานีของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลพร้อมด้วยคณะซึ่งมีทั้งภารกิจประชุมหน่วยงานความมั่นคงส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามสถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยครับโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพัทลุงสตูลและจังหวัดตรังเข้าร่วมการประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงเลยทีเดียวภารกิจเยี่ยมกำลังพลด้วยก็มีเช่นเดียวกันครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเมื่อวานนี้นั้นท่านนายกรัฐมนตรีและคณะก็ไม่หวั่นแม้ในพื้นที่จะมีฝนตกหนักก็ยังฝ่าฝนลุยลงเครื่องบินเข้าประชุมและก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปลงพื้นที่เพื่อร่วมประชุมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ต่อเนื่องภายในหนึ่งวันเท่านั้นแหละครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ระบุได้ว่าการเดินทางมาในครั้งนี้นั้นมาด้วยหัวใจที่ห่วงใยมาเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติที่ทำงานอย่างหนักและที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือว่าการมามอบกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ซึ่งท่านก็มีความตั้งใจแล้วครับที่จะมุ่งสร้างความสงบสุขและความปลอดภัยให้ประชาชนทุกคนพี่น้องที่รักทั้งหลายครับนอกจากนี้แล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกอีกนะครับว่าในฐานะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกันด้วยก็ได้มีการมอบหลักการที่ชัดเจนแล้วครับให้ฝ่ายปกครองไปดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนภารกิจของทหารก็คือการดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนและการรักษาอธิปไตยของชาติของประเทศไทยนั่นเองครับ แล้วเมื่อวานนี้นั้นนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็ได้มีข้อสั่งการขณะปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันด้วยโดยใช้แนวทางแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้ก็มีข้อสั่งการหลักๆสามข้อด้วยกันที่ทุกหน่วยจะต้องเร่งดำเนินการทันทีทันใดกันเลยได้แก่ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือให้ยกระดับงานด้านการข่าวเชิงรุกทำงานให้เร็วกว่าผู้ก่อเหตุนั่นเองครับประการที่สองข้อสั่งการที่สองนั่นก็คือการบังคับใช้กฎหมายให้เท่าเทียมกันประชาชนผู้บริสุทธิ์ต้องได้รับการคุ้มครองและผู้ก่อเหตุรุนแรงจะต้องนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและข้อสั่งการประการที่สามนั่นก็คือว่าให้ทุกภาคส่วนต้องร่วมกันผนึกกำลังผลึกกันตกผลึกกันอย่างมีเอกภาพและครับทั้งในส่วนของทหารตำรวจฝ่ายปกครองและภาคประชาชนต้องยกระดับการดำเนินงานด้านการข่าวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเน้นเรื่องการรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำอีกว่าต้องยกระดับการดำเนินงานด้านการข่าวเน้นเรื่องการรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญครับ และต่อเนื่องกันนะครับในภารกิจการตรวจราชการด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลพร้อมด้วยคณะซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำนะครับว่าท่านเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่มากกว่าสิ่งใดๆเลยทีเดียวครับแล้วรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญสูงสุดในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนี่แหละครับและยังมีความห่วงใยในเรื่องของอธิปไตยของชาติด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นแล้วขอให้ทางกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าและตำรวจประสานทุกภาคส่วนแล้วครับให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นลำดับต้นๆแล้วท่านนายกก็ได้บอกย้ำอีกว่ามีความผูกพันและคุ้นเคยกับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างดีตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจนกระทั่งถึงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนี่แหละครับพร้อมทั้งมั่นใจว่าด้วยสายสัมพันธ์และความไว้เนื้อเชื่อใจที่เรามีให้กันด้วยความจริงใจที่เราพร้อมจะมอบให้กันก็จะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจเพื่อนำสันติสุขที่ยั่งยืนกลับมาสู่พื้นที่ชายแดนภาคใต้นั่นเองครับพี่น้อง